โอ้ยรถดีรถหุ้นใดมีเกกดีดีเกกบอขี่มา หูว่ามันห่อนกับตากแดดตากฝนมากคุณแม่สวัสดีครับ ต้อง
อ้วนขึ้นอยู่ได้นี่ว่าว่าแน่
อ้วนขึ้นแห้งครับ
อ้วนขึ้นอยู่เลย
ขี่ไปใส่เขาก็ว่าโอ้สั่งจากทุกวันแท้ ลดน้ำหนักในเด้อเขาว่า ผมว่าผมผมว่าผมผมกับรถอยู่
อะไรจังที่
ครับ
บ่รอ เนาะแซมเนาะ
สวัสดีครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับคอกพี่แซม ไม่ใช่คอกแซมหรอกแซมไม่ได้มีโอกาสถึงถึงไอ ถึงคอกหรอกแซมนะ หมายถึงตัวอื่นเวลามาหรือว่า โอ้ยเดี๋ยวว่านะไปแล้ว อ๋อเขาไปเก็บ นี่ครับ แซม รถตัก อันนี้ก็ตักไปนะครับ ผมทำข้อก็ทำไปนะเมื่อกี้ไอเตอร์มันคาบใบกระท่อมนะพี่น้อง แม่ตวง แม่ตวงก็มาแล้วนะครับ ช่างก็เหนื่อย เหนื่อยอยู่บ่
เมื่อยเนาะเมื่อยแห้ง
ฮ้อนบ่
ทั้งร้อนทั้งเมื่อย
สู้เอา
สู้เรื่องสู้สู้แท้แต่ว่าร้อนแห้งโพด
อืม
ก็เลยสี่สิบ
สิบสาม
โอ้ นั่นแล้ว
สุดยอด
ร้อนโพด ผสมปูนถุงหนึ่งนั่งอยู่เป็นชั่วโมงเนาะ
ต้องตัดค่าแรงแล้วเดี๋ยวผสมปูนชั่วโมงหนึ่ง พอขุมแล้ว
หัวใจสิวาย
เราก็นั่งนะครับผม เอไอหน้าจอนี่มันดับบ่อยๆนะโกโปรนี่ ก็พี่แซมมี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ รถเขียวๆอย่างงี้ รถเขียวๆ พี่แซมกลัวไหม ไม่กลัว แซมบอกแซมไม่กลัว อ่ะ ไปแล้ว เอา หนีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว บริษัทเขาต้องเคลียร์ให้นะ
หนี หนีแล้ว
ได้
รู้เรื่องคุยกันรู้เรื่อง
ไปซะกันไปซะ
คุยกันรู้เรื่องแล้วบอ
เวลาให้เงินมันก็ให้ง่ายๆได้มัน
ฟรีฟรีฟรีนี่ฟรีฟรี ของโครงการ
ทำไมมันลอย
มันลื่นลง โอ้ยรถดีรถหุ้นใดมีเกกดีดีเกกบอขี่มา หูว่ามันห่อนกับตากแดดตากฝนมากคุณแม่สวัสดีครับ โซ่ย่าโยนให้แซมหน่อย รถหุ้นใดกับมีกับบอขี่มาเนาะ
ครับ
ดีสวยเร็ว
ครับ
ดีสวย
อืมเป็นยังไงล่ะ
ลั่นขี่ได้สี่มือ
พอไหวบ่
หมายถึงคนมั้งครับหรือสั่ง สั่งเขาไว้อยู่แล้วครับ คนนี่
จับได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไหมไทย นี่ครับจับข้างๆได้อยู่ครับ
เออข้างๆนะ เซมลูกเอ้ย
ไหมไทยเถอะ
บอกเขาต้องฝึกอยู่ฝึกอยู่
กำลังฝึกครับ
ฝึกเข่าอยู่ แซมครับ
เป็นฮ้อน เป็นฮ้อนเดี๋ยว
กะ ต้อง
อ้วนขึ้นอยู่ได้นี่แม่ว่าเนี่ย
อ้วนขึ้นแห้งครับ
อ้วนขึ้นอยู่เนี่ย
ขี่ไปใส่เขาก็ว่าโอ้สั่งจากทุกวันแท้
เออ
ลดน้ำหนักในเด้อเขาว่า ผมว่าผมผมว่าผมผมก็ลดอยู่
ลาจังที่ ลาจังที่ว่าซั่นเดี๋ยวบ่รอ
ครับ
เนาะแซมเนาะเดี๋ยวบ่รอ
รูปก็รอชื่อ
โซ่โซ่เอาเอากล้วยให้คุณแม่หน่อย
ผมซื้อมันหน่อยเนาะแซมมันเป็นตัวใหญ่เอาตัวใหญ่แล้วแซมเนาะ
แชมป์สันครับ
แซมตัวใหญ่ตัว โอ้พาพันไม้ไทยบ่
คนรอคนรอไม่ได้แบบนี้เนาะเขาเขา
ไม่ได้
อันนี้คุณแม่มาหอดแต่มือเลยครับ
อ๋อ เข้ามาเลยใช่ไหมคะ มาเมื่อกี้นี่ไปอยู่กับบัวบานโดนเติบอยู่ ป้อนกับมือ
พอดีไอ้
อ๋อหรือว่าหรือว่าโยนอ๋อโยน
โยนโยนไหนอะไรครับ ช่วงนี้ครับประกาศรับน้ำมือ
โอเค อืม
ไหมไทยใจตะวัน
กินก็เรียบร้อยเรียบร้อยผู้ดีผู้ดี
โอ้
อุ้ยน่าอร่อยนะเนี่ย
มือนี่สี่สิบสองแถวมือนี่
อืม
มือสี่สิบสาม
บ่ได้ว่าเลยฮ้อนคักดี
เออ
หอนกับผ้ากับสูขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
เออ ใจรักได้เห็นได้เลย
อันนี้ว่าจอการท้องอืดเลยโอ้
แล้วมันได้กลัวล้มโกกมันก็เย็นอยู่ด้วยแหละขี่มอไซค์ก็บ่ฮ้อน
แม่นะครับคุณมน
อ๋อจอการหาย
อืม
อ๋อ
แมน
อะไรถึงได้เป็นกันนะ
ยามาก
เพราะหญ้าเจ
เขาก็เลยเอายาเนี่ยมาขายสิงครับ
อืม
ป่วยป่วย
บ่บ่บ่ป่วย
ช่องอืด
อืดอืดอยู่บ่บ่อืด
อ๋อบอบ่ได้ป่วยครับอันนี้ปกติครับ
อืมบ่
อันนี้แค่เขาบ่ให้จับครับเขาไล่ไล่เฮานะ
เขาบ่เอาบ่บ่เอาคนนะ
ตั้งแต่มาเขาลาออกผมก็ จับได้เที่ยนึง
ตั้งแต่ปามเนาะ
จับเที่ยนึงปุ๊บมันก็งัดคนมาซอยนะ
ตอนที่ที่ลามาน่ะเขามีเขามีคนดูแลเขาอยู่ตอนนี้คนดูแลเขาบ่อยู่อืม
บ่อยู่
พอมันงัดก็ตกมัน
เจ้าของก็ต้องเบิ่งเองที่นี่ก็ต้องฝึกใหม่
ทำไม
คล้ายๆบ่เชื่องกับอันคนใหม่เลย
บ่ยอมครับบ่ยอมเฮา
บ่ยอมมัน
มันก็เขา
เขาติดอัน
เขาเฮ็ดเฮานี่สิแงแกนะครับ แต่ว่าบางเที่ยเฮาฝึกเขาเนี่ยเฮาบ่ได้เฮาฝึกให้เขารู้นะครับ
ก็ได้หลาย
อืม
อืม
ให้เขาอยู่กับเฮาได้นะ
เขาคุณกับเขาก่อน
เพราะว่า คันเฮาจับเขาบ่ได้เขาก็จะอยู่แต่ส่ำนี้ครับ
ได้เหลือตนแต่บ่ได้ย่างบ่ได้หยังนะบ่ได้ออกกำลังบ่ได้หยังเนาะ
เดินในคอก แล้วก็พื้นก็มันแฉะนะครับ อยู่จั่งซี้มันก็สิเริ่มเปื่อยเริ่มหยังไป
อืมอืม
มันต้องไปย่างไปอย่างนี้ถึง
เอาอันนี้ได้เนี่ย
ครับ
ก็แม่นนี่เขาเขาบ่ให้คนเข้าดอกเขา
จังไดเนี่ย เดี๋ยวไปอยู่ใกล้พี่แซมพี่แซมเตะเอาได้เนี่ย
อ๋อนี่มะเขานี่
วายมาเขา เขาเขาคุ้นชินกัน
ตัวเองมีโต๊ะให้คุณแม่นั่งไหม
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไปเลยเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งนั่งเล่น
ไม่เป็นไรเพราะว่านั่งโดนแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิกลับแล้วอ่าไป
ว่าเป็นหยังเดี๋ยวสิจักหน่อยสิไปไปต่อ
เพราะไปอยู่กับพี่บัวตั้งโดนแล้ว
ครับ พอดีอุตสาหกรรมเขามาเยี่ยมโรงงานนะก็เลย
เออ เป็นไงโรงงานน้ำนี่เด้อพี่พี่
ก็เลยว่า สิสิแวะไปเบิ่งบ่ครับเบิ่งแซ่บเสร็จก็ขี่ไปเบิ่งข้าวจะเข้าบ่ล่ะ
เขาเฮ็ดโรงงานเออเฮ็ดโรงงานน้ำเอ้ยเหล้าหรือน้ำ
ก็นั่นแหละครับผมบอกว่าได้ เดี๋ยวอาจจะไทยอยู่
เดี๋ยวสิ
งานเรา
หนีหนาว
นี่หนาวยังหนาวอยู่น่ะโอ้
โอ้มาฮ้อนอีกก็โอ้
เอ้
ตับสิแตกอีก
ยไม่
ก้อยก้อยหนาวจัง
ระหว่างหนาวกับฮ้อนนี่อันอันใดมันดีกว่านะครับนี่
สำหรับแม่
ก็แล้วแต่แล้วแต่ผู้มักจริงๆอะที่อากาศเย็นก็สบายดีนะครับ
หนาวหนาวหนาวดีกว่า มันสบายตัว
แต่เราต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเท่านั้น
อ๋อ ครับบัดมาเมืองไทยเนี่ยครับ
เนี่ย ร้อนแล้วก็
ห่างกันสัก โอ้ยสามสิบกว่าองศาละเนาะ
เดี๋ยวคุณยังสองสามองศาช่วง
อือยังหนาวอยู่เลยพวก
ปกติมันจะมันจะเข้าหน้าร้อนนะ
พวกไอ้แม่สุเข้าไปสเปน
จะจะจะเริ่มร้อนนะปกติมันจะเริ่มร้อน
อ๋อแม่สู่ไปสเปน
อ่าสุไปสเปน
นี่หลายเดี๋ยวมันติดติดตรงอู้กับตรง
แม่วันอยู่บ้านแม่เวยเขาก็มาไปเสร็จแล้วเนาะ
ตรงอู้เนี่ย
ครับ
โอ้ยพี่แซม
มีรอเสาคือ
บ๊ายบายพี่แซมค่ะ
เอาอันนั้นรอไว้ให้เขาถูโตครับ เวลาเขาคั่นนะนะ แต่ต้องแกะออก ต้องแกะออกแล้วก็ถูโต
โอ้ยวันหนังเดเลยนะลุงแซมเนาะ
โอ้เป็นน้ำขนาดนั้นเลยสิ
บอกว่ามันต้องถอดออกครับ
อ๋อ
มันเป็นอะไรแบบแบบแบบล่อนะครับแบบ
อ๋อแบบ
อ๋อ
รอไป
รอ
รอไว้อ่า
แต่รอรอตั้งแต่เฮ็ดโล่งหมดเลยครับบ่ได้ถอดออกจังเทื่อ เพราะว่าบ่มีโอกาสที่สิเอาเขาไปถูอะนะครับ อันนี้ก็สิต่อไปทางไหนครับ ต่อไปทางหน้าถมดินนี่
เขาเขาขี้เดียดขี่เขาเลยเนาะเขาก็ถอยออกไป
อืม
เขาขี้เดียดขี่เขายันเขาขี้เดียดขี่
อันนี้ก็
ถ้าขี่เขาเนี่ยเลยเขาจะมาเขา
แม่น อันนี้ก็ทั้งครับผม
ไปเด้อแซมไปบ๊ายบาย
ไปไปเที่ยวไสต่อคุณแม่ครับ
กลับกลับขอนแก่นแล้วก็
ครับกลับขอนแก่น
ขอนแก่น
วันที่ยี่สิบเจ็ดของกรุงเทพก็บินกลับยี่สิบเก้า
แวะสารคามหน่อย
อ๋อได้ครับ
บ่ได้ไปกรุงเทพจ้อยว่าสิไปหากรุงเทพเลยคงบ่ได้มีเวลาไป
ครับ
ก็เลยมานี่
ครับ
ก็เลย
นิ่งนิ่ง
ฟังคนบอกตามนิดๆ
ครับ
อยากแว่นมอเตอร์ไซค์กันหน่อย
<laughs>
ฮะแม่นกับแม่มา
ขี่พอดีเลยครับได้ยัง
จับง่าเขาได้เลยครับแม่ครับ
คือ
จับง่าก่อนเป็นไง
เอาเฮงเฮงปังปังลูกสามสิบล้าน
เออ
อ่ะ อู้เท่าที่เราชินใจแม่มาเมื่อก่อนสิบหกเนาะ ชินใจจับให้เก้าเจ็ด
ถือว่า
มันออกเจ็ดเก้า
<laughs>
แม่ก็พอคนละชุดเลยเลขเดียวกันพร้อม
อืม
ยังว่าเสียดาย วันนั้นลูกเด้อคนเก่งเด้อ
อย่าดื้อเด้อ
อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อ
โอเคครับผมสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับมาเยี่ยมครับ ตัวก็กลับแล้วนะครับ โอ้ห่อนแท้เล่าอีหลี <laughs> ห่อนห่อน โอเคครับผม สวัสดีครับ